สวัสดีครับพบกับช่องวัดสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ อันนี้จะเป็นสมเด็จไม่ใช่ขออภัยนะ อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อผงนะครับ นี่นะ เนื้อหามันมากเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อผงนะครับ อันนี้ไม่ทราบเกจิอาจารย์นะครับ แบบนี้นะ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับ เผื่อท่านใดชอบนะ พิมพ์หลวงพ่อโตนะ เนื้อผงนะ300 บาทนะครับ องค์ต่อมานี้จะเป็น พระเนื้อผงอะ รูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ อันนี้พระครูมูลวัดสุทัศน์สร้างไว้นะครับ ประมาณปี 2495 นะครับ นี่นะ รูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ นี่ครับหน้าตาติดชัดนะครับ พระครูมูลนะครับวัดสุทัศน์สร้างไว้นะครับ 2495 นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะตรงนี้นะอันนี้เป็น รอยดินสอนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ อันนี้เปิดไปที่350 บาทนะครับตรงนี้นะครับ พระครูมูลวัดสุทัศน์นะครับสร้างนะครับ องค์ต่อมาเนี่ยจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับตรงนี้นะครับ มีคราบกุหน่อยๆตรงนี้นะครับ นี่ครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ ด้านหลังนะ มีรูด้านในนะครับเห็นเนื้อในนะฮะ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับพิมพ์เส้นได้นะครับ องค์ต่อมานี้จะเป็นพระสมเด็จกู่วัดขุนอินทร์นะครับ กู่วัดขุนอินทร์ประมูลนะครับ กู่วัด ขุนอินทร์ประมูลนะครับ อ่างทองนะครับมันยังมีคราบกุอยู่เลยนะ นี่ครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ เสียงแมวนะฮะ องค์นี้เปิดไว้ที่250 บาทนะครับองค์นี้นะครับจะมีเส้นพระอาทิตย์ตรงนี้นะ นี่นะ น่าเก็บมากนะครับ องค์ต่อมานี้จะเป็นเล็กขนาด คะแนนนะครับอันนี้เป็น นาคปกนะ ขนาดคะแนนนะครับ นี่ครับ องค์นี้200 บาทนะครับ นี่นะ ไม่มีหักซ่อมนะครับ สุดท้ายนี่จะเป็นเครื่องรางนะครับ อันนี้จะเป็นตะกรุดนะครับถักเชือก เชือกเขียวนะครับ คล้ายเชือกไนล่อนนะ อันนี้พิมพ์ทรงคล้ายๆของยาท่านสวนนะครับ เกจิอาจารย์ทางภาคอีสานนะ นี่นะ เชือกนี่ไซส์เลยนะครับ ดูลักษณะการถักเชือกนี่นะเหมือนของยาท่านสวนนะครับ นี่ องค์ ดอกนี้นะครับเปิดไปที่300 บาทนะครับ นี่เนี่ย เผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่นะครับนี่นะดูลายถักเชือกเนี่ย อันนี้เริ่มหรือว่าจบไม่รู้ครับน่าจะเป็นรอยจบนะตรงนี้นะ โอ้เป็นรอยเก่าเลยนะ300 บาทนะครับตะกรุดดอกนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ